สวัสดีครับผมภาสิทธิ์มาถาวรนะครับ มาเรียนหลักสูตรนะ Storytelling นะครับโดยอาจารย์ สุรชัย โฆษิตบวรชัยนะครับ บรรยากาศการเรียนนะครับเป็นอาจารย์จะให้ ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ มีวิธีคิด นะครับได้ได้มีส่วนร่วมกับบทเรียนนะครับได้ทดลอง ในการนำเสนอ ในการเป็นส่วนหนึ่งของการ วางแผนหรือ ฝึก present นะครับ ข้อคิดที่ผมได้นะครับก็คือในเรื่องของการการตลาดหรือการนำเสนอในรูปแบบใหม่นะครับในยุคที่สื่อโซเชียล เข้ามามีผลนะครับทำให้เปลี่ยนแนวคิด ในเรื่องของ การนำเสนอในรูปแบบเดิมๆนะครับที่เป็นเน้นทางเชิงวิชาการนะครับในเชิงที่ไม่เข้าถึงกลุ่มคนดูหรือกลุ่มลูกค้านะครับ ให้มาเปลี่ยนเป็น ตอบโจทย์กับลูกค้าและนำเสนอได้น่าสนใจมากขึ้นนะครับก็อยากฝากถึงทุกๆคนนะครับว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่น่าสนใจมากนะครับ ถ้าทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาเรียนเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนมากเลยครับผม ก็ขอขอบคุณครับ